ในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอน2เรื่องเลยนะคะ ก็คือการวัดน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็การวัดน้ำหนักเป็นกรัมด้วยนะคะ จากที่เรียนครั้งที่แล้ว นักเรียนได้รู้จักตาชั่งแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอทบทวนให้สักเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ สำหรับกิจกรรมหน้านี้นะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูก็มีหน้า 126 นะคะ ถึงหน้า 130 ค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเยอะ แต่ว่านักเรียนแค่เติมตัวเลขแค่นิดเดียวเองนะคะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เรียนกับคุณครูจบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม และเป็นกรัมได้นั่นเองนะคะ คุณครูขอทบทวนครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรียนไปนะคะ ตาชั่งนะคะ มาดูตาชั่งที่เป็นเข็มกัน นักเรียนทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าตาชั่งแต่ละอันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีขนาด น้ำหนักเท่ากัน อย่างเช่นตาชั่งที่เห็นในรูปนี้นะคะ มีขนาดที่จะชั่งได้สูงสุดคือ 3 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ และอาจจะมีตาชั่งที่ชั่งได้สูงสุด 7 กิโลกรัม 15 กิโลกรัม 20 กิโลกรัม แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปชั่งสิ่งของหนักเบาแค่ไหน ก็เลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งของที่จะชั่งนะคะ ทีนี้ที่เหมือนกันก็คือ จำนวนขีดของตาชั่งนะคะ ถ้าตาชั่ง1กิโลกรัมเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 10 ขีดใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเรียนไปแล้ว 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 10 ขีด หรือตาชั่งที่คุณครูชั่งเนี่ยข้าวสารที่หนักเพียงแค่ 1 ขีดเนี่ย เข็มก็จะชี้ไปที่ 1 ขีด แล้วก็ 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 5 ขีดเนี่ยจะเป็นเข็มที่ยาวกว่าเล็กน้อยเพื่อให้สังเกตได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ 6 7 8 9 และ 10 ขีดที่ 10 เนี่ยเป็นขีดที่ตรงกับ 1 เลข 1 พอดี นั่นหมายถึงว่า 10 ขีดมีค่าเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วถ้าเกิด 5 ขีดล่ะ 5 ขีดจะเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าครึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็คือขีดที่เข้มๆและขีดที่ยาวกว่าขีดเส้นอื่นเล็กน้อยนะคะ ก็คือครึ่งกิโลกรัม ดังนั้นถ้าเรียกว่าครึ่งกิโลกรัม หรือ 1 กิโลกรัมครึ่ง หมายถึงว่า มันเกินมา5ขีดนั่นเองนะคะคำว่าครึ่งกิโลกรัมก็หมายถึงว่ามีขีดที่เพิ่มเข้ามา5ขีดนะคะ ทีนี้ ความรู้ใหม่นะคะ1ขีดเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ100กรัมนะคะเห็นไหมคะ เพราะว่าเราสามารถเรียกน้ำหนักได้เป็นกิโลกรัม เป็นขีดแล้วก็เป็นกรัมได้นะคะดังนั้น1ขีดจะเท่ากับ100กรัมนะคะในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่องกิโลกรัมและกรัมกันนะคะ สำหรับการวัดน้ำหนักตัวนะคะเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักตัวนะคะนักเรียนจะมีทั้งที่เป็นแบบเข็ม ก็คือเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบเข็มและที่เป็นแบบตัวเลขนะคะซึ่งก็จะมีเครื่องมือที่เหมาะสำหรับการชั่งหลายๆแบบอันนี้ก็จะเหมาะกับการชั่งน้ำหนักตัวผู้ใหญ่นะคะส่วนการชั่งน้ำหนักตัวที่เป็นเด็กทารกก็จะเป็นเครื่องชั่งอีกแบบหนึ่งนะคะแต่จะมีแค่2แบบก็คือแบบเข็มและแบบตัวเลขนะคะ สำหรับแบบตัวเลขคุณครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะจากตัวอย่างนี้จะเห็นเลข5เลข6และเลข1แต่นักเรียนอาจจะไม่สังเกตเห็นจุดนะคะที่อยู่ระหว่างเลข6กับเลข1เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวนี้นะคะจะอ่านได้ว่า56กิโลกรัมกับอีก1ขีดหรือ100กรัมนั่นเองนะคะหรือจะพูดว่า 56.1 ก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูจากหนังสือนะคะที่คุณครูหยิบยกมาเป็นหนังสือเรียนนะคะ น้ำหนักที่ชั่งได้นะคะ เดี๋ยวตัวเลขจะอยู่กับหนังสือนะคะถ้านักเรียนเห็นไม่ชัด น้ำหนักของคนเสื้อขาวคนนี้นะคะมีน้ำหนักเท่ากับ20กิโลกรัมนะคะเนื่องจากเข็มเนี่ยไปชี้ที่เลข20พอดีนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ มีน้ำหนัก32กิโลกรัมนะคะเนื่องจากเข็มเนี่ยชี้ตรงเลข32พอดีนะคะส่วน ตาชั่งที่เป็นแบบตัวเลขนะคะก็จะดูชัดเจนเห็นง่ายนะคะส่วน2คนนี้ชั่งจากตาชั่งที่เป็นเข็มนะคะ มาดูนักเรียนหญิงคนนี้นะคะ ชั่งน้ำหนักการชั่งน้ำหนักนะคะนักเรียนจะต้องถอดรองเท้า พยายามไม่สวมใส่อุปกรณ์อื่นที่ไม่ใช่น้ำหนักที่ไม่ใช่ตัวเรานะคะเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยตรงกับน้ำหนักตัวมากที่สุดดังนั้นการชั่งน้ำหนักทุกครั้งก็จะต้องถอดรองเท้านะคะถ้าใครสะพายกระเป๋าก็จะต้องถอดกระเป๋ายกเว้นเสื้อผ้านะคะที่ยังสามารถชั่งกับเราได้ มาดูน้ำหนักตัวนะคะที่เรามองเห็นก็คือ 22.4 22.4 นี้หมายถึงว่านักเรียนคนนี้หนัก 22 กิโลกรัมนะคะแล้วก็4ขีด ให้นักเรียนสังเกตที่หน่วยนะคะถ้าข้อถามเป็นขีดนักเรียนก็ตอบเป็นขีดนะคะก็คือ4ขีดส่วนเด็กเสื้อเขียวคนนี้นะคะ มีน้ำหนัก33กิโลกรัมจุด9นะคะจุด9ก็คือ9ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการชั่งของเด็กผู้ชายนะคะกับผู้ใหญ่เด็กผู้ชายเขาชั่งด้วยตาชั่งที่เป็นเข็มนะคะปรากฏว่าเข็มชี้ไปที่เลข28ตรงพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายคนนี้จะมีน้ำหนัก28กิโลกรัม ส่วนผู้ใหญ่คนนี้นะคะชั่งด้วยเครื่องชั่งที่เป็นตัวเลขนะคะหรือเป็นดิจิตอลนั่นเอง ตัวเลขที่ปรากฏก็คือ 80.3 นั่นก็คือว่าผู้ชายคนนี้หนัก80กิโลกรัมกับ3ขีดนะคะ สำหรับการชั่งต่อไปนะคะคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักการวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะทีนี้มาดูการชั่งของชมพู่ก่อนนะคะชมพู่มีทั้งหมด4ลูกนะคะที่เรามองเห็น และเมื่อเอาชมพู่มาชั่งนะคะเข็มสีแดงนะคะก็จะชี้ไม่ตรงเข็มใดเข็มหนึ่ง เข็มจะชี้ไม่ตรงขีดใดขีดหนึ่งนะคะจะชี้กึ่งกลางระหว่างขีดด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนจะแจ้งตัวเลขได้ว่าอย่างไร ถ้าน้ำหนักครึ่งขีดนะคะก็คือว่าน้ำหนัก50กรัม เพราะว่า1ขีดมีค่าเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้นถ้าชี้กึ่งกลางระหว่างขีดนะคะแสดงว่าเป็นครึ่งหนึ่งของ100กรัมก็จะมีค่าเท่ากับ50กรัมนั่นเองนะคะดังนั้นชมพู่ที่ชั่งอยู่นี้นะคะมีน้ำหนักทั้งหมดเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนนับขีดนะคะ1ขีด2ขีด3ขีดแล้วไม่ถึง4ขีดก็จะเป็น3ขีดครึ่งนะคะ หรือเขาต้องการหน่วยเป็นกรัมดังนั้นนักเรียนต้องนับ1ขีดเป็น100กรัมนะคะ100กรัม200กรัม300กรัมบวกไปอีก50ก็จะเป็น350กรัมนั่นเองนะคะชมพู่ที่เราเห็นนี้หนัก3ขีดครึ่ง หรือจะพูดได้อีกว่า350กรัมนั่นเองนะคะ3ขีดครึ่งกับ350กรัมคือน้ำหนักเท่ากันนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนสังเกตเข็มดีๆนะคะว่ามันชี้ตรงขีดใดหรือมันชี้อยู่กึ่งกลางระหว่างขีดหรือเปล่านะคะนักเรียนจะต้องมองให้ชัดเพื่อจะได้บอกน้ำหนักได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนะคะงาขาวที่เอาไปชั่งนี้นะคะเมื่อใส่ลงไปที่จานชั่งนะคะปรากฏว่าขีดเข็มของตาชั่งชี้ไปที่1ขีดเมื่อชี้ไปที่1ขีด1ขีดมีค่าเท่ากับ100กรัมดังนั้นงาขาวหนัก100กรัมนะคะ มาดูหอมแดงบ้างนะคะหอมแดงเนี่ยเมื่อชั่งไปแล้วนะคะ เข็มก็จะชี้ไปที่4ขีด แต่เขาต้องการน้ำหนักเป็นกรัมใช่ไหมคะดังนั้น4ขีดมีค่าเท่ากับ400กรัมนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ มาดูกระเทียมนะคะกระเทียมหนักเท่าไหร่นักเรียนก็นับไปเลยค่ะ1ขีดคือ100กรัมนะคะมีทั้งหมด9ขีด9ขีดก็มีค่าเท่ากับ900กรัมนะคะ ต่อไปแป้งสาลีค่ะแป้งสาลีชี้ไปที่ ขีดที่8ใช่ไหมคะแป้งสาลีชี้ไปที่ขีดที่8ดังนั้นแป้งสาลีหนัก8ขีดหรือ800กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไป นะคะแป้งมันค่ะ แป้งมันหนักเท่าไหร่สังเกตที่เข็มนะคะเข็มชี้ตรงไปที่ ขีดที่6นะคะดังนั้นแป้งมันหนัก6ขีดแต่เขาต้องการหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะดังนั้น6ขีดเท่ากับ600กรัมนะคะ งาดำบ้างนะคะ งาดำนักเรียนสังเกตเข็มดีๆนะคะปรากฏว่าเข็มไม่ได้ชี้ตรงขีดใดขีดหนึ่งใช่ไหมคะแต่เข็มชี้เลยจาก5ขีดและไม่ถึงขีดที่6ชี้กึ่งกลางระหว่างขีดที่6ดังนั้นให้นักเรียนนับก่อนนะคะว่ามีค่าเท่ากับกี่กรัมเมื่อชี้มาถึง5ขีดจะเท่ากับ500กรัมแต่มันเลยมาอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือ50กรัมใช่ไหมคะดังนั้น500กรัมบวก50กรัมจะมีค่าเท่ากับ550กรัมนั่นเองนะคะ มาดู3ผักนะคะว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่มาดูต้นหอมก่อนเลยนะคะต้นหอมเมื่อชั่งน้ำหนักไปแล้ว เข็มชี้ไปที่ เข็มที่ 7 ใช่ไหมคะ ดังนั้นต้นหอมหนัก 700 กรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ผักชีชี้ไปที่ กี่ขีดคะ 1 2 และ 3 ดังนั้นผักชีหนัก 300 กรัมนะคะ ส่วนผักกาดขาว เมื่อนักเรียนเห็นอย่างชัดเจนแล้วนักเรียนจะเห็นว่า ยังไม่ถึง 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงเลข 1 แต่ เหลืออีกแค่ครึ่งขีดก็จะถึง 1 กิโลกรัม ถ้านับจำนวนขีดนะคะ จะได้ 9 ขีดกับอีกครึ่งหนึ่ง ดังนั้นผักกาดขาวก็จะหนัก 950 กรัมนั่นเองค่ะ คราวนี้สรุปนะคะ สิ่งที่ได้เรียนในวันนี้นะคะทำให้นักเรียนได้มีความรู้นะคะว่าน้ำหนัก 1 ขีดนะคะจะเท่ากับน้ำหนัก 100 กรัมนะคะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมจึงเท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัมนะคะ นักเรียนต้องสามารถเปรียบเทียบและบอกค่าของน้ำหนักได้นะคะสำหรับวันนี้การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเจอกับหัวข้อถัดไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ